คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียน น.เกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm99 ครับอยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming นะครับ ก็จะเจอหน้าตาของเกม3ห้องนี้ครับก็จะเจอประมงศึกตรงนี้ครับ Fishing War ครับ Fishing War เจอหน้าตา3ห้องตรงนี้นะครับแตกต่างกันครับแต่ละระดับนะครับเราจะไปที่ห้องจูเนียร์ครับต่ำสุดครับ โอเคเริ่มที่ผมอยู่มุมขวาตรงนี้นะงบผม500 บาทนะครับ เริ่มที่2 บาท ไปที่ล็อกเป้ากันเลยครับผมจะยิงคาถาตรงนี้ครับ เอ้ยไม่ใช่สิค้อนครับนี่ค้อนมาครับ ทุบ ปัง ไม่ง่ายและไม่ยากนะครับดูกันเลยครับนี่ ทุบไปแล้วครับยิงต่อครับ นี่ครับ ตัวช่วยล้วนๆครับ ลูกศรโอ้โหคูณ50ไปแล้วครับ หนึ่งได้อีก100 บาทนะครับคาถามาอีกทีครับ คาถาไม่ได้นะ นี่ครับยิงอีกครับ ได้ใจครับเราได้ใจครับเขาไม่มาให้เราก็ไปที่อื่นครับนี่ยังไม่มาให้เราก็ไปที่อื่นครับวาน นี่ครับ ไม่มาให้เราก็ไปที่อื่นครับเนี่ยครับ
เจ้า
เนี่ยครับเป็นไงครับ มันไม่ได้ยากไม่ใช่เราเนาะ มันได้เข่าได้ยังไงเนาะ เรายิงไป ไม่ท้อครับ ยิงไปครับ
ยอดไปเลย
นี่ครับยอดไปเลยครับเขาบอกยอดไปเลย เจ๋งครับ ยังไงครับนี่ครับเนี่ยก็คำว่าเนี่ยเนี่ยครับคำว่าเนี่ยมันเนี่ยจริงๆอ่ะจะใช้คำไหนเนี่ยลูกศรนะ เนี่ยเอาหยุดเฉยเลย70ก็มาครับก็มาครับก็มาดีครับ โผล่มาอีกแล้วเนี่ย หลอกกันเล่นหรือเปล่า เนาะ หลอกกันเล่นหรือเปล่า หลอกกันเล่นหรือเปล่าจ๊ะ ไม่เป็นไรครับเขาไม่ว่าครับทีนี้เราจะไปที่ อ้าวขบวนมาครับ600 700เมื่อกี้ยังไม่บรรลุเป้านะ ยังไม่บรรลุเป้านะ เนี่ยผมขอตรงนี้ก่อนเฉียดไปครับ550ครับคงที่นะของเรา60ดูยอดด้วยนะครับยิงแล้วดูยอดด้วย ก็เจ็บสิครับ กระสุนปืนนะครับ ไม่ไว้ชีวิตหรอกครับ
หยุดนะ
ไม่หยุดครับไปครับ บวกนิดหน่อยนะครับ
โอ้ไม่นะ
ทำไมอะครับผมจะยิงอะ
โอ้ไม่นะ
บวกไหมบวกบวกไหมบวกบวกครับบวกมาบวกมาครับมาตอนนี้อยู่ที่600
หยุดนะ
บวกมาอีกหน่อยครับ บวกมาอีกหน่อยครับ โอเคปลาเริ่มมาครับ ใครครับใคร ใครครับใครโหเขาได้อีกแล้วนะ ผมเพิ่มเป็น5 บาทแล้วนะครับรอมังกรครับ5 บาท โหเขาได้2 รอบ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ครับเงียบเงียบครับเงียบเงียบ5 บาทไม่มา หมดครับ จบเลยครับวันนี้ไม่เกิด ไม่ยากและไม่ง่ายนะครับ กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับหมดงบนะครับสวัสดีนะครับ